สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรขาขึ้นระยะสั้นๆในกรอบ หาจังหวะลงซื้อขึ้นขายระยะสั้นๆ รอการ Breakout ที่ 1,825 เหรียญ นักลงทุนนะคะ ลงซื้อขึ้นขายทำกำไรระยะสั้นๆในกรอบ ไม่แนะนำให้ทำการถือครองสถานะใดๆเพิ่ม สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,800 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,850 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำค่อนข้างทรงตัวในตลาดในเกณฑ์ 1,810 เหรียญถึง 1,820 เหรียญ โดยเมื่อวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใดๆ ส่วนในด้านกองทุนทองคำ SPDR มีการเพิ่มการถือครองทองคำอีก 4.97 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำมาที่ 1,211.86 ตัน โดยภาพรวมของการลงทุนเคลื่อนตัวในกรอบแคบ และดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่ 95.74 จุด และกลับมาพบกับบุญครองพรใน Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ